สวัสดีค่ะ น้องอิงทาน เด็กหญิงวฤยดารักพ่วง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5 โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัดประจำปี 2568 ค่ะ คนดีศรีจังหวัดต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้ รวมไปถึงการแสดงออกในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ให้ผู้อื่นถือปฏิบัติตามได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความประพฤติที่ดีงาม มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ สำหรับหลักคุณธรรม 5 ประการที่สำคัญได้แก่ ความพอเพียง ความมีวินัย สุจริต จิตอาสา และความกตัญญูค่ะ ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติและนานาชาติ รางวัลยังสมาร์ทยังทำดีประเภทเด็กระดับประเทศประจำปี 2565 โดยกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลวัฒนธรรมวินิตประจำปี 2564 ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม รางวัลทูตวัฒนธรรมแห่งสยามจังหวัดกำแพงเพชรโดยกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลสุดยอดเยาวชนคนต้นแบบ 2024 เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2567 รางวัลเด็กดาวรุ่งมุ่งสร้างสรรค์ 2025 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 สาขาเด็กเรียนเก่งเรียนดี โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลเด็กดีศรีอนุบาลจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้โครงการชุมชนคนดีศรีอนุบาล รางวัลสุดยอดเพชรประกายแสง เยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงมาสู่ประเทศ ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด คนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สร้างสรรค์ปัญญา พัฒนาสังคม ด้านศิลปวัฒนธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งช่วงชั้นที่ 3 ระดับชั้นมัธยมตอนต้น ในกิจกรรมการประกวดบรรยายธรรม ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 4 ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยกรมศาสนา รางวัล Bounce Award จากการแข่งขันดนตรีไทย Traditional Thai Music Talent Competition 2025 ประเภทขิมเดี่ยวระดับเกรด 7-9 โดยพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์ จักรพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง และรางวัลคะแนนรวมสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ประเภทขิมเดี่ยวรุ่นอายุ 14-15 ปี จากรายการ International Music Talent Competition ชิงถ้วยพระเทพ ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมงานประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชร การปฏิบัติหน้าที่ตัวแทนเยาวชน ทูตวัฒนธรรม และการนำเสนอเอกลักษณ์วัฒนธรรมในท้องถิ่น ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ ด้านทักษะความสามารถพิเศษต่างๆ เช่น การร้องเพลง การเล่นดนตรีไทย การเล่นกีฬา การแสดง และด้านนาฏศิลป์ ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ความประพฤติ การเป็นแบบอย่างที่ดี และมีจิตสาธารณะเพื่อสังคม รางวัลคนดีศรีจังหวัดนี้ ถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าในชีวิต ที่ทำให้หนูได้รู้จักการทำความดี และการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม พร้อมทั้งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ ให้กับผู้อื่นได้ ในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม เป็น role model เป็นเยาวชนต้นแบบ เพื่อจุดประกายพลัง และเป็นกำลังใจในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในการทำความดีเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติต่อไปค่ะ